ฟิล์ม รัฐภูมิน้อยใจถูกตัดสินเป็นคนผิด ความสงสารนำความถูกต้องทำชีวิตเปลี่ยน เป็นอีกหนึ่งของนักแสดงหนุ่มครับ เจอสารพัดข่าวฉาวเข้ามาในชีวิตตลอดการทำงาน จนได้รับฉายาแมว 9 ชีวิต สุดท้ายนั้นได้กลับมายืนหยัดทำงานที่ตัวเองรักอีกครั้ง ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้กลับมาเพราะแค่โชคช่วยเท่านั้นครับ แต่เพราะด้วยความที่มีฝีไม้ลายมือที่มีคุณภาพที่ไม่แพ้ใครๆ และถึงแม้ในอดีตครั้งหนึ่งจะถูกผลักลงมาจากตำแหน่งซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทย เผชิญกับชีวิตขาลงที่ไม่ว่าจะทำอย่างไรนั้นก็ต้องหางานหาเงิน เพื่อมาต่อลมหายใจให้ได้ แต่ก็เพราะประโยคนี้ครับที่ทำให้หนุ่มฟิล์ม รัฐภูมินั้นลุกขึ้นมาสู้เสมอก็คือคำว่าไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ฟิล์ม รัฐภูมิได้มาเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตพร้อมกับความรักแบบทุกซอกทุกมุม เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยที่นี่เป็นที่แรก พร้อมเปิดมรสุมลูกหนักที่สุดที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน ด่าลามถึงพ่อแม่ และมาเผยทุกเรื่องราวในชีวิต ช่วงที่มรสุมใหญ่ ส่วนตัวก็มีคนรักอยู่แล้ว ชีวิตรักก็เหมือนจะดีและเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แต่หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น รักก็ต้องพังลง พร้อมกับสารภาพเคยติดพนันวันเดียวหมดตัว จนต้องทำงานตัวเป็นเกลียว เช้าเรียน หลังเลิกเรียนนั้นไปปั่นจักรยานส่งอาหาร เสิร์ฟอาหาร ทำงานบาร์เบียร์ ร้องเพลงตามร้านอาหาร ชีวิตเมืองนอกของฟิล์ม เปิดเผยทุกซอกทุกมุมในเรื่องราวของชีวิตที่เขาไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน เมื่อถามว่ามีหลายคนที่เป็นนักร้องดังมาเล่าให้ฟัง เวลาออกไปต่างจังหวัด จะต้องได้รับประสบการณ์แบบแปลกๆ มีเช่นกันมีคนมาเคาะห้องไหม ฟิล์ม รัฐภูมินะครับกล่าวว่าผมเจอเป็นประจำครับ มีคนมาเคาะห้องผมเป็นผู้หญิงนะครับ ผมก็ตกใจ พอเห็นเขาผมก็ตกใจ เขาก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด แล้วก็มีคนเปิดประตูห้องผมเข้ามา ปกติแล้วผมจะไม่นอนใส่เสื้อผ้าอยู่แล้ว ตอนนั้นก็คิดว่าซวยแล้ว คาตาเลย จะดิ้นไปยังไง จะบอกคนที่เขาเข้ามายังไง เมื่อถามต่อว่าชีวิตฟิล์มครั้งหนึ่ง มีมรสุมลูกใหญ่ซัดเปี้ยงเข้ามาสู่ชีวิตเราเต็มๆ ฟิล์ม รัฐภูมินะครับบอกว่าผมก็อยู่กับข่าวนี้มานานเต็มๆแบบ3 ปีเต็มๆ คือพูดทุกวัน พูดถึงผมทุกวัน ก็มีหลายๆคนที่ส่งข้อมูลมาให้ผม ว่าเขาก็โดนเหมือนกันเยอะมาก แม้แต่วันแรกที่ผมรู้ ผมก็บอกแม่เลยว่า แม่มีคนมาบอกว่าฟิล์มไปทำแบบนั้นแบบนี้ ยินดีเลย รับมาเลย อยากได้มานานแล้ว แต่สิ่งที่มันได้กลับมา ดันเป็นเริ่มมาด่าพ่อแม่ผม เมื่อถามต่อว่าตอนนั้นเราเครียดหรือมีความวิตกกังวลต่ออนาคตข้างหน้าของเราแค่ไหน ฟิล์มนั้นกล่าวว่าเครียดมากครับ คนเอาความสงสารนำความถูกต้อง ในช่วงที่มีมรสุมใหญ่ ฟิล์มก็มีคนรักอยู่แล้ว พอข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ฟิล์มกล่าวว่าก็มีครับ เขาไม่ทิ้งผมนะ เขายังตามผมไปอยู่ที่อังกฤษในช่วงแรก ใน3 เดือนแรกเขาก็อยู่กับผม ตอนที่เป็นข่าววันแรกเขาก็ถามผมก่อนว่าเรื่องมันเป็นยังไง ผมก็ได้เล่าไปให้หมด แล้วเขาก็ไม่โกรธผมเลยนะ คือเขาก็ยังแซวเลยว่ามา เดี๋ยวเลี้ยงให้ ถ้าเป็นจริงนะ คือผมรู้สึกว่าเขาดีกับผมมากๆ เขาไม่ว่า เมื่อถามต่อว่าไปเรียนที่ต่างประเทศได้เรียนรู้อะไรบ้าง ฟิล์ม รัฐภูมินะครับกล่าวว่าไปเข้าคาสิโนครับ ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันสนุก มันก็มีติดช่วงหนึ่ง เราก็หน้ามืด โดนจนหมดตัวเลยครับภายในวันเดียว ตอนนั้นคือเราก็ไม่ไหวละ ผมก็เลยหาเงิน เช้าไปเรียน ช่วงบ่ายก็ไปสมัครแก๊ป ปั่นจักรยานส่งข้าว รอบเย็นก็ไปส่งอาหาร ช่วงจากเสิร์ฟอาหารเสร็จ4 ทุ่มก็ไปอยู่บาร์เบียร์ เสาร์อาทิตย์ก็ร้องเพลงตามร้านอาหารด้วย ตอนแรกผมก็งงนะ คือผมรับไม่ได้เลย แต่ผมก็ทำเพื่อเงิน แต่ผมก็มานั่งคิดกับสิ่งที่ผมโดน คือเราเคยร้องเพลงบนเวที มีคนให้เกียรติ แต่ตอนนั้นเราเหมือนเป็นเด็กดิ้งเลย คือเขาเรียกเรามานั่งกับภรรยาเขา ถ่ายรูปสิ คือเราก็คิดว่าขนาดนั้นเลยเหรอชีวิตเรา นี่ผมไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะ ฟิล์ม รัฐภูมิกล่าวครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับของหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิ ที่ได้มาเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตให้เราได้รับฟังกันครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ